ดีป้าลุง พบกับช่องน้องมินนี่
สบายดีพี่น้อง ฮะ กำลังต้มหอยกินข้าวแลงพี่น้อง
แม่ติ้งอยากใส่
แจ่วพริก มาเบิ่งใกล้ๆ ดู ซูมใกล้ๆ ซูมใกล้ๆ นี่ป้าลุง
หยัง
แจ่ว ใครสิกิน ลุงแกสิกินเลย ขอลักษณะต้มหอย เปิดอยู่นี่
เปิด
มาบ่หมกโม่นี่ น้องให้กิน
ซินลงดูซิ
ก็เปิด
ก็จะโทรศัพท์สิตกแท้ บิดแรงๆ
ก็เปิดได้
ว้าวน้ำ สุกเรียบร้อย
สุกไว้ที่ใหม่จริงหลายแท้ หลายคนปานนี่บ่
หน่อย ตายเห็นแล้ว
คนเนี่ยก็สิมา
ปะ
กินข้าวเอ้ย ต้มหอย
บ่วงบ่ได้
ต้มหอยจูบเหรอ
อ้าว กินกับ
คนนั้นให้ได้มันจะไกลละ
หอยโข่งพ่อ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินข้าว
แ
ลงพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง โอ้ มา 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 แจ่วพริกดิบ
อยากจับ
จับเนาะ
พี่น้อง
เอาอย่างนี้
ไปสิหายเนาะ อยากจับ
เอามองจิบเลย ขอกินกับข้าวนะ
โอ้
บอกกินกับข้าวก่อนนะ
โอ้ย ได้อันนี้แหละ บ่ให้เลย มันพอแล้ว
จำแจ่วนะแม่
หยิบแจ่วมาดูมือ
บ่เผ็ด เอาตาลออกแล้ว
มันตา
ยังมันดำๆ
แล้วโกะมันไม่เอาใช่ดิ
บ่อยาก อันนี้
อ๋อ
เอาออกนี้
ไม่ออกแล้ว
น้อยเนาะ เอาเฮ็ดอีแม่จริง
มันก็เผ็ดอยู่ซั่นแหละแจ่ว เดี๋ยวให้มันวางคือน้ำตาลมันก็บ่แม่นนะลูกเอ้ย
มากินไปให้เลย
มันคือแม่นนะ บอก
แม่พง
อ๋อ
เผ็ดคักว่ะ
อีหยังไม่ใช่กับแม่นะ
โอ้ยมันเลี้ยวเบิ่งซื่อๆมันบ่เห็นดอก
มันเบิ่งเอ้ย เอ้ยคืองามแท้เนาะ
อี
ฮะ
ว่ากับปาก ปากกับปากกับเป็นเนาะอันเดียวกับเป็นบ่ได้มีอย่างนะ
อืม
ที่กำลังเบอร์เตอร์นี่
ฮะ
ที่กำลังเบอร์เตอร์
ลุงเย่กินน้ำลังเลย
เบิดเด้อ
บัตเตอร์
ว่านั่นนี่
อันกินกำลังน่ะเบิด
ว่านั่นนี่ว่านั่นนี่ โอ้จิ้มหอยก็เป็น เก่งแล้ว
อืม
สะพือสะเทือนทั้งบ้านพี่น้องเอ้ย
จะพูดทั้งว่า
อยากมาประดามเลย
นี่ลูกเขา
เขาออกเขาเป็นผู้หนึ่งชาวจอยเป็นผู้ช่วย ชาวจอยบ้าง
ก็จะ
กับดักเฮาอีก
เต็มเต็มหมด
อย่าได้จอยเอ้ย
อย่าไปไกลเอื้อยโก๊กเอี้ยง
อิ่มไหมบ่ หึ อิ่มไหมบ่ โอ้ อิ่มหอยก็เป็น แกงหอยเหมือนกันนะ กินอยู่บนมือเว้น
พวกมันไม่ตั้ง อีเมลพัด
ฮะ
พวกมันไม่ตั้ง แก
เก็บไป
ลุงกินหน่อยนอกยาบ่ลอย ดูเห็นมา
อย่า ไปชักยาเข็มสาม
โอ้ย
บ่เห็นหยังดอก
นี่
งานบ่
เป็นยังคิดบ่แม่
<laughs> อายุยืนนะลีว่าบ่พอนาที
เกิดเขาอะไร
ฮอดเหรอ
ตุลานเขาบอกว่าอายุยืน
ว่าอะไร
นานตาย
อ๋ออายุยืน
เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้
บอกปุ๊บมาปั๊บ
มาเด้อมาเด้อ
เข้ามากินน้อยกินข้าว
ไปลงกี่หน่อยไหมหน่อย
มีทั้งหอยน้ำจืดแล้วก็หอยทะเล หอยทะเลอยู่ทั้ง
คือได้หอยเมน
อันนั้นหอยทะเล
ได้หอยมาจากใส
อันนี้หอยน้ำจืดมา
อันไหนหอยทะเลคือบ่กินซะ
เมียให้เจ้า
กินแล้ว
อ๋อ
ฮะ
เมียให้เจ้าตัวน่ะ
เมียนไหนมึง
ร้อยมาพี่นั่งพี่ลูกกินหน่อยจะมากินข้าว รอถูกแกกินเหล็กนะพี่มานั่งพี่นั่งมานั่งกิน อยากมาจะเฮิงแล้ว
ว้าว
นั่งลูก
น้ำคือปิดแล้วมาคุ้งเนี่ย
แล้ว
อย่ามันเละ
บ่เลือกเอาตัวหน่อยมา
พี่น้อง
เนาะ
ไว้มัน
ไม่เหลือมาบอก มันสิเหลือ
สวัสดีท่านผู้ชม
โลมันแพงมาจ้างมันยังหงไง
อีเจ้าอุตส่าห์ว่าจะไม่กินข้าวแลง
เอ้า
ลดหุ่นแล้ว
ไม่เห็นหอย บ่กินบ่เป็นหอยใหญ่เนี่ย
คือหมด หมดเนาะ
กินแล้วมาบอก แป๊บเดียวนึงก็หมดมาแล้ว
อืม
ยอมแล้ว
ของแซ่บมันก็ยาก แจ่วคือจางเลย
จะจ่อยตาม
ก็กันยังว่าจางเผ็ดเผ็ด
แม่นบอก
อืม
น้ำปลาใส่
สรุปมันจางใช่ไหม
อืม
จาง
จำแบบซื่อๆ เดี๋ยวจะชิมอีกรอบสอง
มีจานใหม่
สรุปแจ่วมันจาง
อืม
มันจาง
มันเลยบ่มีรสชาติ มันไม่เข้ากันเลย
โอ้จีมไปทางขี่คนเด้อความเก่ง
ไหน
ไปเก่ง
ขี่มันก็บอกกิน
อืม
กินความใส่ความ
เยสาคร
เก่ง
ไหนมึงบอกว่ามึงจะมาทำกับข้าวให้โกแกน หืม
ขายพวกไปเอาของนะครับ
มึงน่ะ
อย่าพึ่งก็ได้ดอกไม้
บ่ได้เป็นหยังบ่กินหน่อยกินมาถาม
ก็รู้สึกปวดปวด
ซีนแห้งใครได้ซีนแห้งมา
แค่แบบว่าปวดไอ้ตรงสีซื่อๆแต่บ่ได้รู้สึกว่า
เออ
ปวดหัวเป็นไข้อะ
ใคร ใครได้ซีนแห้งหรอ
ไปฉีดวัคซีนเข็มสามมา
อืมกินบ่ได้เฮ้ย
น้ำเย็นอยู่ใส่สัว
บ่มี
สัว
น้ำกินจริง
ในฟ้านะ
เฮ้ยน้ำกินนี่บ่มีเหรอเฮ้ย
น้ำก็บ่มีกินเด้อนะ
น้ำเบิร์ตี
อืม
หมดเด้อ
สุคือบลงไปกวาดสาง
อืม
หืม
บ่ใช่มันขี้กูว่าเฮ้ย
สุอยู่อย่าง คือถาแต่กูแท้
ใส่แน่ ไปเอาน้ำปลามาให้แน่ มันรู้สึกซื่อๆอยู่ มันไม่เค็มเลย
บ่เข้มข้นบ่
มันกลิ่นมันซื่อๆจาง
น้ำปลาหรือน้ำส้มสายซู
น้ำปลา
น้ำปลาในขวด2,000บ่ไปซื้ออยู่ห้างไหน
โคตร20 บาทบ่
12,000
12,000
กูเห็นแต่เลขสอง
40 บาท
ซูนี่นะหมักหม้อซัว หมักหม้อ
นี่แน่
น้องโมเองก็อยากผ่าอยู่ หากสงสารผู้ลังคน
เจ้าของไม่อนุญาตและไม่ได้ผ่า
บ่สงสารผู้ลังคน
อันนี้ก็จะเอามาให้ใหม่เนาะ
ไผไออะไรก็บ่ต้องกินเฮ้ย
เอา
อย่ามายุ่งกับโก
ไม่ใช่ลูกสาว น้องสาวนี่นะ
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้อย่าไป
มันไม่มีใครไอเลย
อย่ามาลูก มา
อย่าไปค่ะอีเจ๊ดำ
นอกจากจับตัวเล็ก
ไปลวกใหม่มึงดูอีจอยลวกบัดนี้ให้กระซุกขากบ่
เดี๋ยวลวกจุกโลเอาตัวได้ก็
แกบ่ได้
เลือดย่อยเลือดย่อยวะ ข่อยบ่กล้ากิน
บ่ชุกจักดีบ่
มันบ่แม่นหอยแครงมันก็สุกแล้ว
เลือดย่อยได้
ตั้งหก
นั่นแล้วคันสุกแล้วมันบ่เป็นตะกิบ่สุกแล้วมันบ่เป็นตะกินอันนี้นะ
ใครที่กิน
อืม
บ่แม่นหอยแครง
กินหน่อยไอ้หน่อยกินไรไอ้ไลเด้อหมกโม่เด้อ หนูน้อยไม่กิน
โอ้ยเห็ดมันก็ถือกาบมันหรอวะ
ทำบ่กินน่ะบ่อายซะ
อืม
ยาก็กินดีๆ
เว้นนี่เองก็จับอยู่เว้นนี่ก็ได้
เอาบัวมาเลยจ้ะ
โอนมา เห็ดอีหยัง ว่านพอดีมุนถิ่มซื้อ
พี่น้องป้องปลาย กินข้าวแรงเด้อ
บ่มีข้าวปุ้นนะ
นี่
อัน
น้ำมันขับปุ่น
กับปุ่น
น่ะเขาปุ่นบักหลาย
มีบ่
ซื้อมาจาก 2 โล
อืม
มาดูเลยลูกอ่ะ
บ่ได้มีหยังแล้วบ่ได้มีน้ำหยังบ่
อืม
ขออนุญาตหยิบจานสีชมพูมาให้แหน่
นั่งไส้อยู่เมืองนี่
อ่ะลูก
อ่า
นี่มาได้ยักเถื่อ
ยาจีบรอด
ได้นั่งแล้วมันลุกไม่ได้
ไงล่ะ
ซื้อกระปุ้นมา นี่ไงอ้าวกระปุ้นทำไมยาวจางยาวจัง จับเดี๋ยวเบิ่งแน่
เขาเห็นแบบนี้ติ
โอ้
ต้องไปด่าพ่อค้า
จับนี่ ประมาณโลหนึ่งจับเดียว
แบบเส้นมันยาวมันบ่ขาดนะประมาณว่า
เอาเกี่ยวเขาเลย
ขออนุญาตนะพี่น้อง ขออนุญาตคำโตๆ
พี่จ้า
ไม่มีผักเรากินกับหอยได้
ล้างเอาบ่วงแล้วนี่ เยอะ
อร่อยเสย
เนาะ
บ่เชื่อ บ่เชื่อว่ามีมากินคำโตๆอร่อย
เกินไป
นึกว่าหอยเน่า
ที่ไหนได้
ที่ไหนได้ ตด
ไปเลยพี่น้องเลย ไปไป
อืม
ใครตดหนู
อีเดียวก็จงหัวควันเนาะ
มันจะขายแม่หนู
อาเมนตดแล้วบัดทุนังหัวควันเฉย
จะบวงฟ้ามันเลย
ฮ้อนแล้วพี่น้องโอ้ย
เริ่มฮ้อนแล้ว
ไม่ได้มันได้เปิดพัดลมนอนแน่นอน
อ๋อ ว่าเลยเฮ้ยมัน
แต่ก็เอาข้ามมาแล้วหนาวเนาะ
อืม
มันข้ามมาแบบเงียบเงียบ
มันก็เบิดส่วงเลยเฮ้ย เห็นมันหนาวตลอดมันก็บ่แม่นโลกแหละ
อืม แล้วก็ใกล้ๆที่หนู บ่ถึงหอยกันยังเขา
หอย
แจ่วหมักพริกดิบกินกับยังเนี่ย
มาต้มหอยกัน
ต้มหอย นี่ไง
บ่กินหอยทะเลก็กิน บ่กินหอยทะเลก็กิน
เอามาทุกอย่างใส่กามหอยนี่
ป้าปลาลุงไว้
โอ้ย
ถ้าปลาลูกแบบ
ปลาลุง
ดัง
ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ดูช่องมินนี่ด้วยนะ
ๆขอบคุณค่ะ